สวัสดีครับผมธาราสังหาปราจีนครับวันนี้พาทุกท่านเข้ามาชม ห้องเช่าห้องพักครับที่ต้องการที่จะขาย พื้นที่ตรงนี้อยู่ตำบลศาลาดำดวน อำเภอเมืองจังหวัดสระแก้วครับ เนื้อที่6 ไร่ 91 ตารางวา ติดถนนทางหลวงหมายเลข 33 ครับ ถนนสุวรรณสอน ซึ่งเป็นถนนเส้นหลักในการ เดินทางไป ด่านพรมแดนอำเภออรัญญประเทศครับตลาดโรงเกลือ ด่านศุลกากรอำเภออรัญญประเทศ นะฮะตลาดโรงเกลือด่านปอยเปตครับ เป็นเส้นทางในการขนส่ง สินค้าไปยังประเทศเพื่อนบ้านครับกัมพูชาเวียดนามลาวจีน แล้วก็เป็นเส้นทาง เดินทางไปท่องเที่ยวพรมแดนนะฮะตลาดโรงเกลือ ที่ของเราจะอยู่ฝั่งขาเข้าไปกรุงเทพมหานครครับ เนี่ยแปลงนี้เลยนะครับที่ต้องการขาย หน้ากว้างประมาณ120 เมตรครับ หน้ากว้างประมาณ120 เมตร นะฮะแนวเขตครับ แนวเขตตั้งแต่หลักสีแดงฝั่งนี้ครับ ตัดขึ้นไปตาม ถนนทางหลวง หมายเลข33ครับ ซึ่งเราสังเกตเห็นว่านะครับแนวเขตเสาไฟนั้น ทางหลวงหมายเลข33เนี่ยสามารถที่จะขยาย ออกมาอีกได้นะตรงนี้ครับ อนาคตน่าจะมีการขยาย ที่โฉนดคุดแดงนส4จครับ ซึ่งปัจจุบันนี้นะครับเปิดให้เช่า นะเกือบเต็มทุกห้องครับ มีทั้งหมด30ห้องครับ ราคาขายอยู่ที่20 ล้านนะครับตรงนี้แปลงนี้ จากตรงนี้ครับไปตลาดศาลาดำดวนครับ ระยะทางประมาณ11 กิโลเมตรครับ แล้วก็จากตรงนี้ไปด่านศุลกากรอำเภออรัญญประเทศ จังหวัดสระแก้วครับระยะทางประมาณ75 กิโลเมตรเท่านั้นครับ นะเป็นห้องพักห้องเช่า2ชั้น ชั้นละ15ห้องครับ แล้วก็มีพื้นที่ ด้านหน้านี้โล่งนะฮะสามารถ มา ปลูกสร้างต่อเติมเพิ่มแต่งได้เลย นะทำเป็นรีสอร์ทเป็นโฮมสเตย์เป็นร้านอาหารนะครับเป็นจุดพักรถได้เลยครับแปลงนี้ ครับด้านหลังมีพื้นที่เหลือ เยอะเลยนะฮะตรงนี้หากท่านต้องการ ประกอบธุรกิจเกี่ยวกับห้องพักห้องเช่าโรงแรมรีสอร์ทเนี่ยนะฮะ พื้นที่ด้านหลังนี้ครับสามารถที่จะนำ แบบก่อสร้างเป็นหลังๆเป็นรีสอร์ทเป็นหลังๆนี้มาติดตั้ง ก่อสร้างได้เลยครับ นะครับแนวเขตนะฮะตั้งแต่นี่เลย นะตรงป่ากล้วยตรงนี้ครับ ตัดขึ้นมา ครับด้านหน้าตรงนี้เราสามารถที่จะทำเป็นอาคารพาณิชย์ครับ ทำสร้างเป็นอาคารพาณิชย์ขายเป็นคูหาก็ได้ครับหรือว่าจะทำเป็น คูหาให้เช่า นะเปิดร้านซ่อมรถ นะเปิดร้านขายสินค้าขายอาหารนะครับได้เลย ตรงนี้ครับ ธาราสหาปราจีนครับกราบขอบพระคุณทุกท่านครับที่ติดตามรับชมช่องธาราสหาปราจีนเลยมาครับวันนี้นั้นธาราสหาปราจีนพาทุกท่านเข้าชม ห้องเช่าพร้อม ที่ดินครับเนื้อที่6 ไร่ 91 ตารางวา ราคาขายอยู่ที่20 ล้านไว้เพียงเท่านี้ครับโฉนดคุดแดงนส4จ ตำบลศาลาลำดวนอำเภอเมืองจังหวัดสระแก้วครับ สนใจติดต่อธาราเข้ามาที่เบอร์โทรศัพท์0860188856ครับ086018 3 ตัวต่อด้วย56 0860188856ครับ วันนี้ธาราพาทุกท่านเข้าชม ไว้เพียงเท่านี้สนใจติดต่อธาราเข้ามาครับที่เบอร์โทรศัพท์0860188856 086018 3 ตัวต่อด้วย56 08601ตอง856ครับ ธาราสหาปราจีนยินดีพาทุกท่านเข้าชมที่ดินแปลงนี้หลังนี้ครับ วันนี้นั้นธาราขออวยพรให้ทุกท่านครับมีสุข วันนี้ธาราขออวยพรให้ทุกท่านครับมีความสุขความเจริญครับ สุขภาพพลามัยแข็งแรงตลอดกาลไม่จนไม่เจ็บไม่เจ็บไม่จนครับคิดหวังสิ่งใดขอให้สมปรารถนาทุกสิ่งอย่าง กิจการธุรกิจของท่านเจริญก้าวหน้าอย่างต่อเนื่องครับ การงานหน้าที่การงานเจริญรุ่งเรืองอย่างต่อเนื่อง โชคดีมีชัยทุกท่านครับธาราสหาปราจีนครับขอบพระคุณครับ